สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับ TOYOTA AVANZA นะครับ SUV 7 ที่นั่งขนาดเล็ก เล็กไหมก็เรียกว่าเล็กแหละ เพราะว่าถ้าใหญ่ก็จะเป็น Innova อันนี้ก็เป็น 7 ที่นั่งนะฮะไซส์เล็กที่ว่ายังไงก็ประหยัดน้ำมันแน่นอน เพราะว่ามันเป็นเครื่อง 1.5 เครื่อง 1,500 ซีซี คันนี้เป็นปี 2013 นะฮะกรกฎาคศ 13 จด 13 แท้นะครับ ไม่ลากจดนะครับ อันนี้ก็เป็นโฉมที่ 3 แล้ว <coughs> โฉมที่ 2 โฉม 2 โฉม 2โทษทีโฉมที่ 2 หลายโฉมจัด จำไม่ได้ เยอะจัด เยอะโฉมจัด ตัวนี้เป็น7ที่นั่งนะฮะ เป็น7ที่นั่ง 7ที่นั่งเกียร์ธรรมดาด้วย ประหยัดเข้าไปใหญ่ นะฮะ หลายคนว่าเออน้ำมันแพงไหม ชินกันแล้วครับ แพงไม่แพงก็ชินกันแล้วล่ะ ทุกวันนี้ 40 บาท 39 40 ก็ชินกันแล้ว แต่ถ้าได้เกียร์ธรรมดาเข้าไป ประหยัดโคตร บอกได้เลยว่าโคตรประหยัด ปี 2013 กรกฎานะครับ ถือว่าปีสดใหม่มาก ไมล์แสนกว่า รถเดิมๆสีเดิมๆนะครับ จัดไฟแนนซ์เต็มเราขาย 189,000 บาทพอนะฮะปี 13 ถ้าเป็นที่อื่นนี่บอกได้เลยว่า 200,000 กว่า นะฮะเราจะชอบเลขนี้มาก 189,000 บาทนะครับ 189,000 บาท รถปี 2013 เลยนะ ครับ รถปี 2013 นะครับโฉม 2 13 13 กรกฎาคมเครื่อง 1.5 เกียร์ธรรมดา เกียร์ manual นะฮะประหยัดแน่นอน เกียร์ manual เรียกว่าประหยัดแน่นอน เบาะหนังนะครับ เบาะมีขาดนิดหน่อยเดี๋ยวเราเก็บงานให้เพราะว่ารีบจัด รีบก็คือรีบมา เพราะว่ามีลูกค้าสั่งอยู่ ตัวนี้ครั้งที่แล้วนี่คนแย่งกันมากเลยเกียร์ธรรมดาหายาก เพราะว่าประหยัดน้ำมัน ใครที่อยู่ต่างจังหวัดนี่สบายเลย นะฮะหนึ่งอยู่ต่างจังหวัดนี่สบายเลยเพราะว่าชอบเกียร์ธรรมดาไมล์160,000นะครับ แท้แน่นอน ไมล์160,000กิโลแอร์เย็นเจี๊ยบเกียร์ธรรมดานะครับ เกียร์ธรรมดา ดุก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 ดิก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 ดุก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 นะฮะเกียร์ธรรมดา กระจกไฟฟ้านะครับ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกกุญแจรีโมท 189,000 บาทก็ผ่อนเดือนละ <coughs> อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยโทษทีฮะ <coughs> ไอกันทั้งบ้านผมติดกัน ลูกเลิกติดกันหมด เบาะหนังนะครับเบาะหนังเบาะหนังนะครับเบาะหนัง7ที่นั่งนะครับนู่น อันนี้1 2 3 4 5 6 7แอร์หลังนะครับมีแอร์หลังด้วย แอร์หลังด้วย ตัวนี้จะเป็นมือเปิดหลังเลย ไม่ต้องเปิดจากด้านข้างคนขับนะครับ เป็นมือเปิดหลังเลยนะเห็นไหม7ที่นั่งนะครับ สบายๆใครอยู่ต่างจังหวัดนี่ต้องรีบเลย นะครับตอนนี้สภาพดีมาก ประหยัดน้ำมันมากแอร์หลังมีนะครับ ส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียนผ่อน 3,800 บาท สบายๆ ถ้าผมขายราคานี้ต้องผ่อน 3,800 บาทแน่นอน นะครับ 3,800 บาทก็ สบายๆถ้าไม่สบายๆก็ออกป้ายแดงไป นะฮะก็ 3,800 บาทส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียนต่างจังหวัด ชิลๆประหยัดประหยัดนะฮะโตโยต้า เบาะมีขาดตะเข็บนิดนึงนะฮะก็เดี๋ยวไปเย็บ ก็เรียบร้อยเพราะว่าอาจจะเป็นผู้โดยสารน่าจะน้ำหนักค่อนข้างเยอะเบาะเลยปริดแตกนะฮะแต่ก็ไม่มีปัญหาเบาะหนังซ่อมได้อยู่แล้วเดี๋ยวเราซ่อมให้นะครับ วันรับรถต้องเนี้ยบกริบเหมือนป้ายแดงเลย พรมเพิ่มแล้วฟอกทำความสะอาดให้หมดนะฮะอันนี้เขาเอาพรมออกเพราะว่าเขาคิดว่าพรมน่าจะเก็บฝุ่นเขาเลยเป็นผ้ายางลายหยาบก็ดีนะฮะล้างทำความสะอาดง่าย ฝุ่นไม่เกาะ ฝุ่นไม่เกาะไม่หนา สบายสบาย กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกปี 2013 นะครับ ปี 2013 เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กัน สวยนะโฉมนี้สวย เดี๋ยวอยู่ทะเบียนเดี๋ยวย้ายไปกรุงเทพให้นะครับย้ายไม่ทันรีบ เอามาลงเพราะว่าลูกค้าเก่าเรียก ขอดูผมก็เลยรีบทำวิดีโอเลยยังไม่ทำแจ้งย้ายเดี๋ยวที่หน้าคงเริ่มแจ้งย้ายแล้วเพราะว่าต้องแจ้งย้ายมาโอนที่กรุงเทพ นะครับเครื่องยนต์ นิ่ม เครื่องยนต์นิ่งกิ๊บ เพราะปี 13ไง เครื่องยนต์นิ่งกิ๊บ ปี 2013 นะนิ่มนะ นิ่มๆกิ๊บกิ๊บ กิ๊บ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 นิ่งๆ นะฮะ คานหน้าเดิมๆรูเดิมๆ ฝาโปร่ง เดิมๆนี่มี mark อยู่ มี mark ซ้ายขวาอยู่ฝาโปร่งเดิม ฝาโปร่งเดิมแน่นอน